สบายดีมือน,นี้ก็มาอยู่กับสองซิสแนลเนาะมือน,นีนเ้าก็สิไปเอาชีวิตหลอดหาสมุงอยู่ตามปลาเขาเองเนาะมากกันเลยนะ ครับตอนนี้เขาก็เจอกระท่อมผู้ผดได้ได้หนาม,มาอยู่นี่เนาะ พอดีแต่ห้าวสีฮาร์ตสีพักเป็นหมองพักของเขาเลยเนาะกระท่อมตัวนี้นี่มันเป็นของไผยห้ากับโบหุเนาะมาเห็ดอยู่นี่เนาะตอนนี้เ้ากาับสีไปตัดใหม่ กระตัดใหม่มาแล้วอเด้อบุญนังก็เขากะประมาณนี้เนาะประมาณนี้อตอนนี้เขากะหิวเด้อเนะาะเขากีไปหาไทรเบ็ดหาป่ากันเนาะเขากะสิไปรอบิงป่าตามแค้มหวยเนาะยางมากเนาะ จาสีไป,ไปเป็นีน้าตอนนี้ากาศสีลกมหาป่าได้แล้ว ไปป้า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 บมกันเนะป้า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 ข้ากันไนป้าไอ้โตหนึงที่ไปหาตอโอ้เอไ่อ

ได้แล้ว,วดิพูดีพูดีพูดีเขาแต่ป้าสอง<อ>โต,โตได้เนาะไปกินเต่อ่ะป้าป้า อะอีหล่เนาะป่าของเขานาะตอนนี้เขาสีขึ้นไปแคมป์เขาเนาะทีมงานเขาก็หาฟืนมาหลังไฟสป,ปิ้งป่าเนาะตอนนี้ก็สีเริ่มล่ังไฟทาปิ้งป่าป่าของเขาก็เลยส้มโต นี่ป้าก็เริ่มซุกแล้วเนะาะป้าของเหาก็บซุกกันเานาะน,นี่นง,งามระเบียดเลยตากรองเขาก็เริ่มอยากเนาะหาือเปลี่ยนให้ตากรองเขากินเนาะเหรอหางาปปหังนหน,หน่าเสียดจะกินอย่านเน,นี้มาหาถ่ายคลิปให้ดังๆ

คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากไปก่อนเนาะถ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้